สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับ อาจารย์โบ๊ทจาก Happy Meal Trading Club กันอีกครั้งนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็น อี พี สุดท้ายของเรื่องการเทรดด้วย Channel Trading นะครับ ก็ ต้องขอขอบคุณนะครับ สปอนเซอร์ของเรานะครับ Broker Global จี ที นะครับผม โอเค ก็เรามาสรุปเนื้อหานะครับ ที่เราพูดแล้ว สอง คลิปหน้า สอง สองคลิปแรกนะครับ อันดับแรกนะครับก็คือเรื่องของตัว Channel Trading นะครับ ใช้เครื่องมืออะไรได้บ้างนะครับ ก็ในคลิปแรกก็จะเป็นเรื่องของ Trend Line ใช่ไหมที่เอามาขีด Channel นะครับ แล้วก็คลิปที่ สอง คือ Linear Regression กับ Bollinger Band นะครับสำหรับในวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของ Moving Average กับ Envelope นะครับสองตัวนี้สามารถเอามาเทรดแบบ Channel Trading ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวไปที่ หน้า เอ็ม ที โฟร์ เนอะ ครับผมก็อันนี้จะเป็นกราฟเปล่าๆเนอะเดี๋ยวผมจะใส่ ตัว moving average นะครับ ตัว moving average เนี่ยที่ ใช้ในการทำ channel เนี่ยก็สามารถเซตได้ สอง แบบนะครับ แบบแรกนะครับ เป็นการใช้ ตัว high low นะครับ ทำเป็น Channel นะครับ เดี๋ยวผมทำ low กับ high ก่อนนะครับ อันนี้ low นะ ผมใช้ อี เอ็ม เอ ยี่สิบ นะครับ ก็ลองดูนะครับ อันนี้ high นะครับ ผมทำสองสีเนาะ ก็จะเป็น Channel แคบๆ แบบนี้นะครับ เวลาเทรดนะครับ เราก็ดูนะครับ ถ้าเทรดในกรอบ Channel นะ ก็ดูราคาตอนที่มันอยู่ใน Channel นะครับ ค่อยเทรด นะครับ แต่ว่าต้องบอกว่าถ้าเป็น high low แบบนี้ ตัว Channel มันจะแคบนะครับ แล้วก็จะมีช่วงที่มันหลุด Channel ออกไปนะครับ ก็อาจจะเทรดด้วยการ break out ก็ได้นะครับ แต่ว่าก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับสำหรับการเทรดในช่วง break out นะ เเพราะว่ามันจะเป็นเรื่องของการใช้เส้น trend line ปกตินั่นแหละนะครับ เส้น เอ็ม เอ ปกติ แต่ว่าที่ผมอยากแนะนำนะครับในการเทรด ตัว Channel ด้วย เอ็ม เอ เนี่ย ให้ทำแบบนี้ครับ ก็คือเรา insert indicator มาปกติเนาะ เลือกเป็น จาก high เนาะเปลี่ยนเป็น weight close ก็ได้นะครับ หรือว่า close เฉยๆก็ได้นะครับ แต่ว่าเราไปเพิ่ม level ครับ ก็ level เนี่ยเราก็ดูในส่วนของ กรอบราคา เอ ที อาร์ ก็ได้นะครับ หรือว่าเราไปดูค่าเฉลี่ยว่าในแต่ละวันในแต่ละชั่วโมงเนี่ยเขาวิ่งประมาณสัก ค่าเฉลี่ยนะประมาณสักเท่าไหร่นะครับ อย่างตอนนี้ทองผม ไปได้ค่าเฉลี่ยมานะครับ ว่าจะวางกรอบบนกรอบล่างเนี่ย ที่พันจุดจากเส้น เอ็ม เอ นะครับ ก็จะออกมาเป็นตอนใส่เลเวลนะ ก็ใส่ หนึ่งพัน กับลบ หนึ่งพัน นะครับ add add สองเลเวลนะครับ ก็จะได้หน้าตามาแบบนี้ นะครับ เส้นกลางนะครับ ก็จะเป็นตัว อี เอ็ม เอ ที่เราเซตไว้ก็คือ อี เอ็ม เอ ยี่สิบ นะครับ แต่ว่าเส้นสีเขียวข้างข้างบนกับข้างล่างเนี่ยจะเป็นขอบนะครับ แล้วก็สมมุติว่านะครับ ถ้าเรา เอาสีนะครับ ของเส้นกลางออก เห็นอะไรไหมเอ่ย มันเป็น indicator แม่น้ำนั่นเองนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมมีอันนี้ให้ดูอีกอันนึงนะ ตัว moving average นี่แหละนะครับ ถ้าเราเพิ่มเลเวลเข้าไปอีกนะครับ เช่น แล้วก็ อย่างนี้นะครับ อ๋อ มันแยก โอเค มันแยกสีไม่ได้สำหรับเลเวล นะครับ อ่ะ แบบนี้ละกัน เห็นอะไรไหม มี Channel สองอันซ้อนกันนะครับ ก็จะคล้ายๆกับ indicator แม่น้ำนั่นเองนะครับ ก็จริงๆแล้วต้องบอกว่า พื้นฐานของ indicator แม่น้ำที่ มีชื่อเสียงนะครับ ก็มาจากการใช้ เรื่องของเลเวลนี่แหละนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมเอาเส้นกลับกลางกลับมาก่อนนะครับ โอเค ก็เป็น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ ผมใส่ ชั้นเดียวดีกว่า นะ แค่ชั้นเดียวจริงๆก็พอละ เพราะว่า เราดูในส่วนของตัว ราคาเฉลี่ยมาแล้วนะครับ เราไม่จำเป็นต้องมีสองชั้นเนาะ เพราะว่า แค่ชั้นเดียวก็จะเพียงพอนะครับ ถ้าถ้าใช้สองชั้นก็ได้นะ ก็ อาจจะวาง เขาเรียกว่า เอ่อ เอ ที อาร์ นะครับ ของชั่วโมงของสี่ชั่วโมงของวันก็ได้นะครับ ก็จะแบ่งเป็นชั้นๆ เราจะได้เห็นในส่วนของตัว ความผันผวนนะครับ ที่ครอบคลุมมากกว่า อย่างเช่นเหมือนตอนที่ผมใช้ Bollinger Band ทำไมใช้ สอง เอส ดี สาม เอส ดี สามจุดห้า เอส ดี นะครับ ก็ เป็น เหตุผลเดียวกันนะครับ แต่ว่าอันนี้เราใช้แค่ เส้นเดียวก่อนนะครับ เพื่อที่ดูว่า แค่เส้นเดียวจริงๆมันก็เพียงพอแล้วนะครับ ก็เทรดแบบ Channel เหมือนเดิมนะครับ ก็คือเราหาจุดที่จะเป็น จุดเข้าออเดอร์นะครับ ที่ขอบของ ตัว Channel นะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ หรืออย่างตรงนี้นะครับ เห็น pin bar ไหมครับ ที่ปลาย Channel เนาะ แล้วก็อันนี้นะครับ pin bar นะครับที่ Channel นะครับ อันนี้ก็ pin bar ที่ Channel เช่นกันนะครับ เป้าเราก็ข้างบนนู้นเลยนะครับ เป้าเราก็ข้างบนนู้นเลยนะครับ อันนี้อาจจะเข้าแล้วอาจจะ เอส แอล ก็ได้นะ เพราะว่าถ้า เอส แอล ก็ปลายไส้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ ที พี เต็มที่เลยนะครับ หรือก่อนหน้านี้นะครับ ก็ก็มีเช่นกันนะ เนี่ย เราดูได้เลยถ้าราคามันอยู่ข้างล่างปุ๊บเนี่ย แล้วมีตัวแท่งเทียนกับตัวนะครับ เช่น pin bar แบบนี้นะครับ เราก็เข้าได้เลย แล้วก็ เอส แอล ที่ใต้แท่ง pin bar นะครับ เราเข้าตอนจบแท่งก็คือเรามาเข้าที่แท่งนี้นะครับ เรามาเข้าที่แท่งนี้นะ เราไม่ได้เข้าที่แท่ง pin bar นะ เราเข้าแท่งนี้นะครับ ตอนที่มันเปิดแท่งปุ๊บ แล้ว stop loss ใต้นี้นะครับ ก็ ที พี ข้างบนนะครับ ข้างบนขอบนะครับ หรือบางคนอาจจะใช้แค่หนึ่งต่อสองนะครับ ก็ได้นะ อันนี้สองร้อยสามสิบหกใช่ป่ะ ถ้าหนึ่งต่อสองเนี่ยก็แท่งนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ที พี นะครับ ถ้าถึงขอบบนก็อาจจะหนึ่งต่อสิบได้นะครับ ตรงนี้นะ อาจจะตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็เกือบเกือบหนึ่งต่อสิบนะครับ ก็คุ้มอยู่นะสำหรับการเทรดแบบ Channel นะครับ หรืออย่างนี้เห็น pin bar ไหมเอ่ย ตรงนี้นะครับ นี่มี pin bar ตรงนี้นะครับ ก็ ที พี ข้างล่างนะครับ บางคนบางทีอาจจะไม่ถึงก็ trailing stop ไปนะครับ แนะนำให้ใช้ trailing stop นะ เพราะว่าเวลาเราไม่ได้เฝ้าจอหรือกราฟมันอาจจะไปไม่ถึงนะครับ หรือบางคนถ้าอยากได้เต็มๆนะ ก็ต้องคอยขยับตัว stop loss กันเอาเองนะ ว่ามันจะเกิดสวิงอย่างเงี้ย ก็ขยับมาอยู่ตรงนี้ทีนึงนะครับ แล้วปล่อยมันวิ่งขึ้นไปนะครับ เราเราขยับมาณตำแหน่งนี้นะ เราเห็นสวิงใช่ไหมเนี่ย เราเห็นสวิงใช่ป่ะ ตอนที่มันจะเกิดสวิงได้เนี่ย มันจะต้องเอ่ออยู่แถวแท่งนี้แหละนะครับ แล้วเราก็ขยับ stop loss จากตรงนี้มาอยู่ตรงนี้นะครับ ขยับไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามันเจอสวิงก็อย่างอย่างตรงนี้ก็มีสวิงอีกอันหนึ่งใช่ไหม ก็ขยับจากตรงนี้มาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็อาจจะไปชนตรงนู้นหรือว่าลงมาชนตรงนี้ก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราดีไซน์วิธีการออกจากออเดอร์นะครับ ก็คือการปิดออเดอร์ยังไงนะครับ โอเค อันนี้จะเป็นตัว เอ็ม เอ นะครับ ทีนี้เรามาดูอีกตัวหนึ่งที่เป็น Channel อีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือตัว เอ่อ envelope นะครับ อันนี้ก็จะเป็น indicator ตัวหนึ่งนะครับ ที่คล้ายๆการใช้ เอ่อ channel ด้วย <coughs> คล้ายๆการใช้ channel ด้วย เอ็ม เอ นะครับ โอเค แล้วก็ insert indicator นะครับ trend นะครับ envelope นะครับ ก็เลือก ยี่สิบ แล้วก็ deviation ก็ตัวค่าความแปรปรวนนะครับ ก็เลือกเอา ผมใช้ ศูนย์จุดห้า นะครับ มันจะได้กว้างหน่อยนะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับกับตัว Channel เมื่อกี้นะครับ เวลาเราเข้าก็เหมือนกันนะครับ จะเห็นว่าตำแหน่งนี้นะครับ เราเห็น pin bar ใช่ไหมอ่า เหมือนเมื่อกี้เลยที่ใช้ใช้ moving average นะครับ ตรงนี้เราเห็น pin bar นะครับ เนี่ยสองแท่งเลยนะครับ จะเข้าแท่งนี้ก็ได้ เข้าแท่งนี้ก็ได้นะครับ ก็เป้า ที พี ข้างบนเหมือนกันนะครับ อย่างตรงนี้เราก็เห็น pin bar นะครับ เราก็เข้าออเดอร์ได้นะครับ แต่แท่งนี้อาจจะ stop loss นะครับ ถ้าเราไม่ได้ trailing stop ไว้นะครับ นี่ก็จะเห็น pin bar นะครับ โอเค ก็ by idea นะครับ ก็คือการเทรดแบบ channel เนี่ย ก็หลักๆคือ หนึ่ง คุณต้องมีขอบ channel นะครับ ไม่ว่าเราจะใช้อะไรเป็นขอบ channel ก็ได้ จะเป็น trend line นะครับ หรืออการขี่ linear regression นะครับ หรือการใช้ขอบของ Bollinger Band การสร้าง level ของ moving average หรือว่าการใช้ moving average หลาย ๆ เส้นนะครับ ที่ period เดียวกันแต่ใช้ราคา close ราคา high low นะครับ หรือว่าใช้ indicator envelope นะครับ มันก็จะมีขอบข้างบนข้างล่างนะครับ จริง ๆ มันมีอีกตัวหนึ่งก็คือตัว Donchian Band นะครับแต่ตัวนั้นเนี่ยหลักๆเขาไม่ค่อยได้ใช้ในเรื่องของการใช้เป็น Channel เขาใช้ในเรื่องของการ break out ตัวราคานะครับที่มันเป็น high สูงสุด low สูงสุดเอ่อ low ต่ำสุดในกรอบราคานะครับ เน้น break out มากกว่าที่จะมาเป็นการเทรดแบบ reversal แบบ channel แบบนี้นะครับ ก็เลยไม่ได้หยิบมานะครับ ก็สำหรับในส่วนของ channel trading นะครับ ก็คือเราเทรดในกรอบ เราเทรด sideway นะครับ ดังนั้นถ้ามันเป็นเทรนปุ๊บการเทรดแบบ channel นี้ก็ต้องอัปเดต channel ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะหาจุด reversal หรือจุดกลับตัวของราคานะครับ ก็อันนี้ก็เป็นไอเดียนะครับในการเข้าออเดอร์ด้วยการการเทรดแบบ Channel นะครับ โอเค ก็คิดว่าน่าจะครบถ้วนนะครับสำหรับการเทรดด้วย Channel Trading นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับสปอนเซอร์ของเรานะครับ Broker Global ซี ที นะครับที่สนับสนุน ในการจัดทำนะครับคลิปที่มีประโยชน์นะครับให้กับเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับในครั้งนี้ด้วยนะครับผมถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับช่อง Happy Meal Trading Club นะครับเอ่อ YouTube Happy Meal Trading Club นะครับแล้วก็ฝากไปเปิดบัญชีนะครับกับทาง Global จี ที กันเยอะๆนะครับเอ่อ หรือจะกด ลิงก์นะครับที่อยู่ที่เพจของเราก็ได้นะครับตรงส่วนของโฆษณาของ Global จี ที นะครับหรือว่า ส่วนของ ลิงก์ที่อยู่ใน Facebook ก็ได้หรือ YouTube ก็ได้นะครับผม ก็ถ้ายังไงก็ขอฝากสนับสนุนนะครับ โบรกเกอร์ Global จี ที นะครับ ต้องบอกเลยว่าโบรกเกอร์นี้มีของเล่นเยอะมากนะครับน่าสนใจนะครับก็ ไปเปิดบัญชีกันได้นะครับโอเคก็ได้ คลิปนี้นะครับก็คงได้เวลาสมควรนะครับก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับจะเป็นเรื่องอะไรนั้นก็ ฝาก ติดตามกันด้วยนะครับผม โอเคก็คลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ